ครับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำสำหรับพี่ๆที่สั่งหอมบั่วเลยหอมแบ่งเลยของเราไปวันนี้จะมาแนะนำตั้งแต่วิธีการปลูกดูแลจนสามารถที่จะเก็บได้ครับผมเนาะวิธีการปลูกดูแลหอมบั่วเลยนะครับขั้นแรกคือหอมชอบแดดทั้งวันฉะนั้นเวลาปลูกเราต้องให้เจอแดดทั้งวันห้ามไว้ในร่มนะครับผมถ้าไว้ในร่มใบจะหักมันไม่สวยนะครับไม่ต้องพรางแสงครับปลูกให้เจอแดดเลยครับผมนะ ก็ชอบแดดนะครับชอบแดดไม่ชอบน้ำขังฉะนั้นคือพี่ๆจะปลูกในดินก็ได้หรือพี่ๆจะปลูกในตะกร้าในกระถางก็ได้นะครับฉะนั้นเวลาผมส่งให้พี่ๆครับผมใส่กล่องลงไปนะผมก็คือมันใช้เวลาส่ง 2-3 วันแล้วแต่พื้นที่นะครับฉะนั้นหอมจะไม่สดเหมือนตอนที่ผมแพ็คนะครับผมถ้าตอนแพ็คคือผมตัดใหม่ๆเนาะคือตอนผมส่งไปมันเป็นการทำพันธุ์นะครับต้องเข้าใจว่าการทำพันธุ์คือเราไม่ได้ส่งในห้องเย็นเพื่อมันสดแล้วพี่จะได้สดๆเอาไปกินอันนี้คือผมส่งเป็นพันนะเวลาเปิดแล้วมันก็จะมีความเหลืองนี่มันจะมีความเหลืองประมาณนี้ครับผมซึ่งมันไม่มีผลต่อการปลูกนะเนี่ยประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวให้ดูต้นก็ได้นะครับ นี่เวลาไปถึงแล้วครับผมเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใบก็มีเหลืองบ้างครับแบบนี้ครับผมเอามาให้ดู อันนี้ก็ได้นะครับคือเราสามารถปลูกได้เลยหรือเราจะเด็ดถ้ามีเวลาเราก็เด็ดออกก็ได้ครับผมนี่แบบนี้ครับผมเด็ดออกแบบนี้ก็ได้หรือถ้าเราปลูกเลยก็ได้ครับผมนะขั้นแรกพอไปถึงนะครับหนึ่งให้พี่ตัดรากออกก่อนนะครับผมตัดรากเนี่ยตัดเพื่อให้มันแตกใหม่แบบนี้ครับผมตัดเพื่อให้มันแตกใหม่แล้วก็ ใบเหลืองแบบนี้แต่งหรือไม่แต่งก็ได้แล้วแต่เก็บไว้ก็ได้ครับผมนะทีนี้ถ้าเรายังไม่มีเวลาปลูกนะครับสามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนหนึ่งก็ได้ครับคือมันไม่เน่านะครับผมแนะนำให้เก็บไว้ในที่แห้ง ไม่โดนแดดเอาวางไว้แบบนี้ก็ได้ครับผมหรือเอาผ้าอะไรคลุมไว้ก็ได้ให้อยู่ลักษณะแห้งมันจะอยู่ได้เป็นเดือน ใบก็จะเหลืองๆตัวนี้แต่ต้นตัวนี้ยังอยู่ปกตินะครับผม สามารถปลูกได้คือมันไม่เสียมันเป็นต้นพันธุ์คำว่าต้นพันธุ์คือมันอยู่ได้นานนะครับผม เนาะ หลังจากที่เราตัดแล้วครับผมใบก็คือ บางคนจะตัดให้สั้นอีกก็ได้แล้วแต่หรือจะใบอย่างนี้ก็ได้ส่วนใหญ่ผมก็ปลูกอย่างนี้แหละครับผมตัดรากเสร็จแล้วนะครับเราสามารถแบ่งต้นนะครับผมอันไหนแบ่งได้ก็แบ่งนะครับแบบนี้คือแบ่งได้นะครับผมอันนี้คือแบ่งได้ อันนี้คือแบ่งได้แบบนี้คือจะแบ่งได้4นะครับผมส่วนถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้ครับผม เนี่ยอันนี้คือแบ่งได้นะครับผมส่วนตัวเนี้ยมันดูไปมันยังอ่อนอยู่เนี่ยต้นนี้ยังอ่อนเรายังไม่ต้องแบ่งให้อยู่เป็นต้นแบบนี้ไปเลยครับผมเอาไปปลูกเลยนะครับผม เนี่ยแบบนี้เสร็จแล้วแล้วก็ สามารถที่จะเตรียมดินแล้วก็ปลูกได้เลยสำคัญคือในงั้นปลูกลงดินครับผม เอาลงดินแค่เนี่ยแค่นิดเดียวแค่ตอนนี้ครับผม เอาลงดินแค่ตอนนี้ครับแค่นิดเดียวถ้าเราลงดินลึกเกินไปนะครับเวลาแตกกอมันจะไม่สวยคือเวลาแตกกอมาต้นมันจะโดนบีบ มันจะแตกกอมาเป็นอย่างนี้ครับผมแต่ถ้าเราปลูกตื้นๆครับเขาจะแตกกอแบบสวยงามมากนะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการสูตรปลูก สำหรับดินที่ใช้ในการปลูกหอมนะครับ อันนี้คือในกรณีที่พี่ๆปลูกใส่ตะกร้านะครับ ใส่ตะกร้าใส่กระถางหรือใส่เป็นโต๊ะก็ได้ครับผมดินที่ผมผสมคือตัวนี้ครับผมใช้แกลบดิบเก่าๆหรือขี้รำพวนก็ได้ครับผมแล้วใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ดินหนึ่งส่วนนะครับผมก็คือพี่ๆสามารถหาอะไรอย่างอื่นก็ได้นะครับ ที่มันทำให้ดินร่วนซุยมาผสมได้แกลบดำก็ได้ครับแต่ผสมนิดหน่อยครับผมนะฮะสากกากอ้อยกากมันกากอะไรก็ได้เปลือกดินก็ได้หมดครับขอให้ผสมให้ดินร่วนซุยนั่นเองครับผมนี่ฮะ ในกรณีคือผสมให้เข้ากันแล้วก็สามารถบรรจุในตะกร้าแล้วก็สามารถปลูกได้เลยครับผม สามารถปลูกตะกร้าแบบนี้ก็ได้ครับใส่ตะกร้าครับเอาดินบรรจุใส่ตะกร้าน้อยๆครับผมโต๊ะปลูกแบบนี้ก็ได้ครับทำเป็นโต๊ะปลูกแล้วก็เอาดินใส่แล้วก็เอาหอมมาปลูกได้เลย เป็นโต๊ะยกสูงของเราสามารถปลูกหอมได้ด้วย ถ้าใครมีพื้นดินอยู่แล้วครับผมสามารถปลูกทำแปลงปลูกได้ยกแปลงสูง แบบนี้สามารถปลูกได้ครับผมเราก็คือพรวนดินทำดินดูแลเหมือนปลูกผักทั่วไปเลยเราสามารถเอาหอมมาปลูกได้ระยะห่างก็ประมาณ1 คืบขอให้เจอแดดทั้งวันแบบนี้ครับเจอแดดทั้งวันยังให้ร่มนะครับหอมเราก็จะสวยงามเลยครับผม หลังจากที่เราเตรียมของเสร็จแล้วครับเราก็สามารถก่อนที่จะปลูกในแปลงหรือในตะกร้าต่างๆแนะนำให้คลุมฟางก่อนเพื่อรักษาความชื้นนั่นเองครับผมคลุมฟางเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำนะครับผมรดน้ำให้ชุ่มชื้น แล้วก็ ต้นพันธุ์ที่เราแบ่งต้นเรียบร้อยนะครับตัดรากเรียบร้อยนะครับเราสามารถที่จะเอามาลงปลูกได้เลยครับผมโดยที่การปลูกคือเราปักลงไปในดินน่ะลงในดินไปแค่เซนเดียวพอให้จมในดินเซนเดียวพอเราจะได้ฟางเป็นตัวที่พยุงไว้ครับผมนะฮะเนื่องจากถ้าเราลงลึกเกินไปมันจะแตกกอไม่ดีครับผมให้ลงตื้นๆเขาให้สัมผัสดินนะครับผมต้นเขาก็จะโตสวยงามเขาจะติดรากง่ายมากครับผม เนี่ยแบบนี้เลยครับ จิ้มลงดินนิดเดียวพอนะครับอย่าให้ต้นเขาหักแบบนี้ครับมือเดียวปลูกได้เลยครับแบบนี้ง่ายๆครับผม การปลูกใหม่ๆครับหอมบั่วเลยหน้าหนาวเขาจะติดดอกนะครับผมฉะนั้นถ้าเราปลูกใหม่ๆอายุประมาณ 1-20 วันแนะนำให้เด็ดออกดอกออกก่อนเพื่อเราจะเร่งให้ต้นโตก่อน อายุ 20 วันแรกต้นก็จะมีขนาดประมาณนี้ถ้ามีดอกนะครับแนะนำให้เด็ดดอกก่อนเพื่อให้ต้นมันโตก่อนนะครับ บัวเลยที่อายุ 1 เดือนขึ้นไปนะครับเราสามารถปล่อยดอกได้นะครับผมซึ่งดอกนะครับเราสามารถที่จะเก็บเอาไปขายสร้างรายได้แล้วก็เอาไปรับประทานได้อย่างดีเลย จากที่เราปลูกหอมมาแล้วครับผมเมื่อหอม จับรากตั้งตัวได้แล้วนะครับประมาณ 15 วันเป็นต้นไปเราสามารถที่จะเอาปุ๋ยคอกมาโรยด้านบนได้มาโรยด้านบนรอบเพื่อที่จะต้นหอมเราจะได้โตสวยงามโรยแบบนี้ครับประมาณ2กำมือแบบนี้เลย มีเวลาเราสามารถลอกกาบแห้งออกได้ลอกกาบแห้งออกได้แบบนี้ครับผมลอกกาบแห้งๆเหลืองๆนะครับหอมจะได้โตเร็วแต่ถ้าเราไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรสามารถปล่อยได้ เนี่ยผมก็นั่งลอกแบบนี้ครับนำเก้าอี้นั่งลอกไปเรื่อยๆครับผมอยู่ที่เรามีเวลาหรือไม่มีก็ นะครับลอกไปเลยครับผมไปเรื่อยๆเลยก็ได้ครับผมสำหรับการรดน้ำนะผมแต่ละฤดูกาลไม่เหมือนกันถ้าหน้าฝนถ้าฝนตกก็ไม่ต้องรดนะครับผมแต่ถ้าหน้าหนาวนะครับผมเคยรดแค่วันละ1 ครั้งจะเช้าหรือเย็นก็ได้ครับผม นะครับส่วนหน้าร้อนก็อาจจะวันละ 1-2 ครั้งนะครับตามสภาพความชุ่มชื้นของหน้าดิน การใส่ปุ๋ยสามารถปลูกแบบระบบอินทรีย์ได้ผมใช้น้ำหมักขี้วัวผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ เอามาทำการรดโดยใช้น้ำหมักที่เราทำ1ส่วนต่อน้ำเปล่า4ส่วนทำการผสมน้ำแล้วก็รดได้เลยครับผม15 วันครั้งก็ได้หรือมีน้ำหมักอย่างอื่นนะครับฮอร์โมนสามารถที่จะฉีดพ่นได้เลยนะครับสำหรับใครที่ปลูกเพื่อส่งตลาดมัดกับผักชีแนะนำให้ปลูกประมาณ 40-45 วันเราสามารถถอนได้ต้นเขาจะไม่แดงนะครับแต่ถ้าเราทำพันธุ์แนะนำให้2 เดือนต้นเขาจะแดงนะครับถ้าทำพันธุ์นะครับผมนะถ้าใครที่ปลูกส่งตลาดแค่ 40-45 วันก็สามารถถอนได้ต้นหอมบั่วเลยเขาจะไม่ลงหัวนะครับผมถ้าเราปลูกกินเองนะครับเราไม่จำเป็นต้องถอนเราสามารถเก็บไว้นานเป็นปีเลยเพียงแต่เราต้องมาลอกกาบแล้วก็รดน้ำดูแลใส่ปุ๋ยเติมปุ๋ยเรื่อยๆครับเพราะว่าถ้าต้นอยู่ตลอดเขาก็กินอาหารกินปุ๋ยทุกวันฉะนั้นเราต้องมีการดูแลเรื่อยๆหรือถ้าใครจะทำกับข้าวเราสามารถที่เด็ดยอดล่างๆก่อนเด็ดล่างๆเอาไปทำกับข้าวก็เป็นการแต่งใบไปในตัวนะครับแบบนี้ครับผมนะส่วนดอกนะครับเราสามารถเด็ดเอาไปกินเรื่อยๆทำกับข้าวเรื่อยๆนะครับผมขอให้เจอแดดทั้งวันรดน้ำใส่ปุ๋ยต้นหอมเราก็จะโตสวยงามซื้อครั้งเดียวจบเลยไม่ต้องมาซื้อบ่อยอันนี้ก็จะเป็นเทคนิค วิธีการปลูกดูแลหอมบั่วเลยหอมแบ่งเลยนับเบื้องต้นนะครับผมสำหรับใครที่สนใจพันธุ์หอมเราก็มีขายตลอดนะครับผมสำหรับใครที่สงสัยไหนก็สอบถามได้ตลอดนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ